ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับ สาขา 2 นะครับ อยู่ที่เสรีไทย95 เนาะ เรามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซอย 68 แยก 1 นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ Toyota นะครับ REVO ROCCO นะครับ ตัวนี้ 2.8G นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ถ้าออกป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 1 ล้านนะครับ1,090,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ รถเรานะครับปี 2019 นะครับ ไมล์วิ่ง 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ ก็ประหยัดไปได้กว่าเกือบ 200,000 เลยนะครับคันนี้นะครับ ประหยัดไปได้ประมาณ130,000 140,000เลยนะครับ มาดูกันมันเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นไฟนะครับ daytime running light แล้วนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ มีไฟเปิดตลอดเวลาตอนเวลาสตาร์ทเครื่องเนาะนะครับ กระจังหน้านะครับเนาะกระจังหน้าแบบเป็นมิติของ Rocco เลยก็คือเป็นเทาด้านนะครับ ควบคู่กับตัวโลโก้อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแผงรังผึ้งใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับขอบ 18 นิ้ว รัดด้วยยาง 265 60 18 เนาะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ คันนี้นะครับได้เป็นยางนะครับ ปีนะครับ2ปี 21 แล้วนะครับ ดูดอกยางนะครับ เหมือนใหม่เหมือนเบิกใหม่เลยนะครับ ซุ้มล้อข้างในนะครับ เดิมเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักปะคัสซีมาแต่อย่างใดนะครับ รถสีดำเนาะคิ้วนะครับ เป็นลายโครเมียม เป็นลาย Kevlar อย่างนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับตัวท็อปเนาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ มี cruise control มีปรับวิทยุนะครับ รับโทรศัพท์นะครับ มีระบบ cruise เนาะก็ปรับเล่นตำแหน่งความเร็วได้นะครับ ไมล์70,000โลนะครับ อย่างที่แจ้งเนาะระบบ push start นะครับ ก็คือเหยียบเบรกนะครับ ไม่ต้องพกกุญแจมาได้เลย ก็คือใส่กุญแจในกระเป๋าได้เลยนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ขับ2เนาะแอร์ออโต้แล้วมีจอนะครับ DVD นะครับบลูทูธแล้วก็มีระบบกล้องนะครับ ถอยหลังนะครับ ด้านในนะครับคันนี้ก็คือเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับ Rocco นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีแอร์หลังแล้วนะครับแอร์หลังเนาะแล้วก็มีที่พักแขนหลังเนาะแต่แตกต่างกับรุ่นธรรมดาที่จะไม่มีพักแขนนะครับ แล้วก็จะไม่มีแอร์หลังเนาะคันนี้ก็ถือว่าใครได้ไปคุ้มเลยนะครับ กับไมล์70,000 โลนะครับ ราคาประหยัดไปได้กว่าเป็นแสนกว่าบาทเลยนะครับ ยางดอกยางหลังนี่ตุ่มยังอยู่ครบเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็เป็นกันชนแท้เดิมติดรถนะครับ มีกล้องด้านหลังเนาะตัวนี้ นะครับ ที่หายากเลยก็คือเป็น ราว ด้านหลังหลังคาอย่างนี้นะครับ ก็คือทำให้รถดูเต็มมากขึ้นนะครับ เนาะสติกเกอร์เดิมนะครับ ติดรถ Rocco เลยนะครับ หากลูกค้าคนไหนนะครับต้องการความประหยัดน้ำมัน พามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว 2.4 Rocco ปี 20 นะครับ ราคาเปิดใกล้ๆเคียงกันเลย 765,000 บาทนะครับ ได้เป็นยาง Dunlop AT คันนี้ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ยางได้เป็นปี 19 นะครับ ดอกยางยังเหลือๆอยู่เหมือนกันนะครับ คันนี้ ซุ้มล้อเดิมนะครับ กระจก เป็นรถสีดำตัดด้วยกระจก เป็นรถสีขาวตัดด้วยกระจกดำเนาะ มือจับดำนะครับคันนี้ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction แต่คันนี้จะไม่มี cruise control เนาะเพราะว่าเป็นตัว 2.4 นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มี จอพร้อมกล้องถอยหลังเช่นกันนะครับคันนี้ ด้านบนหลังคาเป็นสีดำเช่นกันนะครับ คันนี้เป็นแบบระบบ กุญแจนะครับปกติเลยนะครับ ไม่ใช่ keyless เนาะ มีแอร์หลังนะครับ มี พักมือ เท้าแขนหลังเช่นกันเลยนะครับคันนี้ ก็เป็นตัวสีขาว 2.4 ตัว Rocco เหมือนกันมี rack หลังคาด้านหลังเหมือนกันนะครับ คันนี้ทะเบียน 7420 เนาะ ก็ใครหาอยู่นะครับ เรายังมีตัว Rocco นะครับ อีกประมาณ 2 คันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะก็แล้วถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยเอกเพชรยนต์ 0804409997 นะครับ ขอบคุณมากครับ